สวัสดีค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่เกาะพงันนะคะ สถานที่ที่อยู่ตอนนี้เรียกว่าหาดสลัด ชื่อหาดสลัดนะคะ คนที่นี่เขาบอกว่าเป็นหาดที่ใสที่สุดสวยที่สุดแล้วก็สะอาดที่สุดในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วเราสามคนนะคะสามสาวปั่นจักรยานกันมาเนาะเป็นอะไรที่แบบ adventure นิดนึงเราต้องใช้กำลังขาเยอะนิดนึงเพราะว่าทางมันค่อนข้างที่จะ slope ขึ้นขึ้นลงลง ก็คือเราปั่นจักรยานมาจากทางเกาะที่เป็นหาดสีธนุเขาเรียกว่าอย่างนั้นเนาะได้จักรยานที่แบบเป็นจักรยานบ้านๆเหมือนจักรยานไปตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะเช่ามากันวันละห้าสิบบาท มากันสามคนนะคะ กับเพื่อนชาวเกาหลีแล้วก็เพื่อนชาวมาเลเซีย ตามที่ได้ อัปเดตการเดินทางให้ฟังในคลิปของ YouTube ที่ผ่านมา สองสาม คลิปนะคะว่าดิฉันจะมีการมาเข้าคอร์สเรียนเป็นครูโยคะที่จะได้ใบ cert เป็น World Class เป็นโอกาสที่ดีช่วงนี้ที่ราคาของคอร์สก็ลดลงมาครึ่งราคาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว จะบอกว่าเป็นที่น่าประทับใจมากที่สุดเพราะว่า เอาจริงตัวเองเป็นคนที่สรรหาค้นหาสถานที่เรียน healing เรียนบำบัดเยียวยามาสิบ สิบปีแล้ว แต่ละที่ที่แบบสรรหาไปค้นคว้าไปเพื่อเพิ่มความรู้ให้ตัวเองเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นในต่างประเทศนะคะ เป็นประเทศที่มีองค์ความรู้เยอะในเรื่องของการ healing อย่างเช่นที่เกาะฮาวาย ที่ญี่ปุ่น ที่ในต่างประเทศหลายๆประเทศที่เขามีชื่อเสียงในเรื่องของการ healing ในขณะเดียวกันนะคะ การเดินทางไป เรียน healing ในต่างประเทศในแต่ละที่นะคะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้ได้ รู้ข้อมูลจากเพื่อนชาวต่างชาติเองว่าในประเทศไทยเรามีการ healing หรือการบำบัดเยียวยาในส่วนของร่างกายชีวิตจิตใจสุขภาพกายสุขภาพใจอะไรอย่างนี้นะคะ มีค่อนข้างเยอะในไทยแล้วก็เพื่อนๆชาวต่างชาติที่มาจากทั่วโลกเนี่ยพูดถึง สถานที่บำบัดเยียวยาในประเทศไทยค่อนข้างเยอะอย่างเช่น ที่เชียงใหม่นะคะ ที่เชียงใหม่ที่มีชื่อเสียงของอาจารย์มันตะเกีย หรือเป็นศาสตร์ที่เรียกว่า Dark Room อะไรอย่างนี้ก็มีเพื่อนชาวยุโรปเนี่ยเขาถามมาว่าเฮ้ยที่นั่นมีชื่อเสียงมากเคยไปหรือยังอะไรทำนองนี้ ดิฉันก็ต้องตอบเข้าไปว่าไม่เคยค่ะแล้วไม่รู้จักด้วยจนต้องทำให้มาสรรหาสืบค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวกับ Dark Room หรือ อาจารย์แมนตะเกียใน เมืองไทยแล้วก็มี center อยู่ที่เชียงใหม่เท่าที่จำได้นะคะถ้าข้อมูลไม่ไม่ผิดเพี้ยนเนาะ ในขณะเดียวกันก็ มีเพื่อนชาวยุโรปอีกกลุ่มหนึ่งที่ไปเรียน Healing ด้วยกันมาจาก ประเทศเอสโตเนียนะคะ ช่วงนั้นที่ไปเรียนเอ่อ sexual therapist เฮ้ย โดนอะไรกัดหรือเปล่าเนี่ย เจ็บๆ ตอนนั้นที่ไปเนี่ย ก็จะมีเพื่อนหลายๆคนที่มาสาย healing spiritual บอกว่าที่เกาะพะงันเนี่ยมีโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนแนว healing แนวโยคะ แนวบำบัดค่อนข้างเยอะ แต่นะคะก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ เอาจริงๆนะ ตอนแรกเนี่ย ตั้งใจว่าจะมาเรียนโยคะ แล้วไม่ได้คิดว่ามี healing center อย่างอื่นเนี่ยอยู่บนเกาะนี้มากมายขนาดนี้ พอได้มาเข้าโปรแกรมของการเป็นครูสอนโยคะ ที่เกาะพะงันนะคะ บนเกาะพะงันของสถาบันชื่อวันโยคะ ซึ่ง เป็นสถาบันที่ต้องบอกว่าเรียนนั่งเรียนมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว Quality หรือคุณภาพของการเรียนการสอนค่อนข้างดีมาก แล้วสิ่งที่สำคัญก็อยากจะบอกว่า คุณภาพการสอนของอาจารย์แล้วก็ energy ของอาจารย์ค่อนข้าง ดีมาก บริสุทธิ์มากนะคะ เป็นอะไรที่ประทับใจ แล้วก็ไม่คิดว่าประเทศไทยเราจะมี แหล่งของการบำบัดเยียวยาบนเกาะ ที่ไม่แพ้ต่างประเทศเลยนะคะ ต้องบอกอย่างนั้น สำคัญไปกว่านั้นนะ การได้เดิน survey สำรวจใน แต่ละพื้นที่ของหาดนะคะ ของเกาะ มันทำให้เราเจอว่า Healing Center บนเกาะเนี่ย เยอะจริงๆ เยอะจนแบบ เฮ้ย นี่มันอะไรกันอะเนอะ คือแบบไม่น่าเชื่อว่า ประเทศไทยหรือเกาะพะงันจะมีสถาน Healing มากขนาดนี้นะคะ มี Healing Center เยอะมาก แล้วก็ แตกต่างรูปแบบ แตกต่างการบำบัดเยียวยา อย่างเช่น มีอะไรบ้างอะ มีพีระมิด มี spiritual มีสมาธิ มีโยคะ หลากหลายรูปแบบ แล้วทุกที่นะ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นเจ้าของโดยชาวต่างชาติเข้ามา อยู่บนเกาะนี้เพื่อ เป็น Healing Center ซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะคะ และลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาที่นี่ก็เท่าที่เห็นก็เป็นชาวต่างชาติ น้อยคนที่จะเป็นคนไทย น่าจะเป็นเพราะข้อมูลเข้าไม่ถึงคนไทยซะส่วนใหญ่ว่าบนเกาะพะงันเนี่ยมีอะไรดีๆ มากกว่าการมา Full Moon Party นะคะ ถ้าใครที่เป็นสาวกของการ healing การบำบัดเยียวยาชีวิต ร่างกาย จิตใจ จิตวิญญาณ ก็อยากจะให้มาเยี่ยมมาชม มาเห็นความมหัศจรรย์ของเมืองไทย ถึงแม้จะเป็นเจ้าของโดยชาวต่างชาติก็ตาม แต่ว่าองค์ความรู้เรื่องของการ healing บำบัดเยียวยาอยู่ที่นี่ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ถ้าใครคิดว่าเฮ้ยเกาะพะงันมันไกลเกินไปนะ ก็ค่อยเอาไว้ค่อยติดตามกันนะคะ ว่าในกรุงเทพดิฉันจะนำเสนอ service หรือบริการอะไรได้บ้าง จากการมาเก็บไอเดียใน พื้นที่ healing บนเกาะพะงันที่เรียกได้ว่าเป็นเกาะ healing ก็ว่าได้นะคะ เหมือนกับนะเวลามาอยู่ที่นี่แล้วมีความรู้สึกคือ energy มันเป็น energy เดียวกันกับการไปอยู่ที่เกาะฮาวายอ่ะเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ มันเป็นเหมือน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เขามีการสวดมนต์แบบ original แบบชาวอินเดียแบบฮินดูอะไรพวกนี้ค่ะ ที่เป็นโยคี ซึ่ง น่าจะเป็น energy ที่ดีเนาะที่ต้นไม้สิงสาราสัตว์ จิตวิญญาณทั้งหลายเนี่ยได้รับ energy ดีๆ แบบนั้นนะคะ ถ้าใครสนใจเรื่องของ healing ก็ลองมาดูนะคะ แล้วก็ค่อยติดตามรับชมกันเรื่อยๆ ว่า เอ้ย เราจะมีอะไรมานำเสนออีกต่อไปนะคะ กับเดือนหนึ่งที่อยู่ที่นี่ และตอนนี้ก็เพิ่งจะผ่านไปเพียงแค่อาทิตย์เดียวเนาะเจ็ดวัน อาทิตย์หนึ่งเราเรียนกัน หก วันนะคะสำหรับการเป็นครูโยคะที่ค่อนข้างเข้มข้น แล้วก็เหนื่อยตั้งแต่หกโมงครึ่งจนถึงทุ่มครึ่ง อาทิตย์หนึ่งก็ได้หยุดพักหนึ่งวัน แล้วก็เลยปั่นจักรยานนะคะ มาจากหาดศรีธนุ มาจนถึงอีกหาดหนึ่งเกาะหนึ่ง ซึ่งมีความรู้สึกว่า ขณะที่ปั่นจักรยานมาเนี่ยระยะทางมันค่อนข้างไกล คนที่เขาเห็นเราปั่นจักรยานเขาก็แบบเฮ้ยแอบมองมองแบบงงๆยิ้มยิ้มว่าแบบเออเนี่ยนะ คนบนเกาะนี้ส่วนใหญ่เขาจะเช่ามอเตอร์ไซค์กันใช่ไหมคะ แต่เราไม่ได้เช่ามอเตอร์ไซค์เพราะว่าเราขับกันไม่เป็น เราก็เลยเช่าจักรยานมาปั่นกัน ยังไงก็เพิ่งจะหนึ่งอาทิตย์ผ่านไป คอยติดตามชม ติดตามอัปเดตกันว่าอีกสามอาทิตย์ที่เหลือ ชีวิตจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วการเรียนการเป็นครูโยคะของเรา แล้วเราก็อยู่ในโปรแกรมการดีท็อกร่างกายแล้วก็จิตใจตัวเองเนี่ย ชีวิตมันจะเป็นยังไงบ้าง ติดตามรับชมกันนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ